เซียนพระสายแฟร์ก็ต้องเจอลายนี้ล่ะค่ะ ต้องยกนิ้วให้สำหรับคนที่ชอบสร้อยคอแบบแปลกๆนะคะ วันนี้ลูกค้ามาจากสร้อยคอน้ำหนัก สอง บาทลายโดนัท ซึ่งต้องบอกว่าลายนี้นะคะเป็นงานสั่งทำพิเศษสำหรับคนที่ชอบลายแบบตันๆ ดีไซน์เก๋ๆ ซึ่งพี่เขามี plan ว่าจะเอาไปใส่กับกรอบผ้าสไตล์แบบสามหูนะคะ ก็เลยไม่อยากจะได้สร้อยที่แบบยาวมาก ซึ่งมันค่อนข้างลงตัวกับลูกค้าค่ะเรามาดู detail ของตัวสร้อยเส้นนี้กันค่ะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นรูปทรงเหมือนลายห่วงกลมๆนะคะ ที่เป็นเหมือนโดนัทค่ะ โดนัททรงไข่นะคะ แล้วก็มีการเชื่อมในแต่ละห่วงนะคะ ด้วยการเอาลวดทองนะคะ เกี่ยวระหว่างสองห่วงด้วยกัน แล้วก็มัดตรงกลางอีกอันหนึ่งเพิ่มความเหนียวแน่นหนึบเข้าไปอีกค่ะ ที่เห็นเป็นสี pink gold แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า ของน้ำหนัก สาม บาท ที่ผ่านการชุบทำสีแบบ pink gold นะคะ สวยดูดีแบบไม่อันตรายด้วยค่ะ เป็นสร้อยที่มีความยาวขนาดแบบสวมคอ รอพร้อมเสิร์ฟลูกค้าอยู่นะคะไอ้คอลายนี้เป็นลายตันนะคะ ขายคืนได้ตามราคาทองแบบปกติทั่วไปเลยคือทอง เก้าสิบหกจุดห้า เซียนสายแฟร์ต้องจัดค่ะ